ปั่นกลับบ้านเลยได้ไหม ตอนนี้เราเจอร้านไก่ย่างนะครับทุกคน ไม้เท่าไหร่ครับป้า
10 บาทค่ะ อันนั้นยังไม่สุก เดี๋ยวป้าปิ้งให้
ป้าอยู่นานไหมครับ
เอาคนละไม้ก็ได้
เอา4ไม้ก็ได้
เอาสี่ไม้ค่ะ
4ไม้แล้วก็
เอาแต่กระดูกใช่ไหม
เอาตูดเดียวครับตูด
ป้าเขาจะย่างไปเรื่อยๆนะใกล้จะสุกแล้วล่ะนี่
2ไม้
ใกล้จะสุกแล้ว
เอาตูด
ก็เดี๋ยวผมไปปั่นจักรยานเสร็จก็กลับมา
เดี๋ยวไปเอาจักรยานให้
พี่ลองไปดูจักรยานกันก็ได้
จะซ้อนกันก็ได้ ถ้าจะซ้อนกันก็ได้
ซ้อนกันแต่ว่าเวลาขึ้นเนินนะคะมันจะไหว
อ๋อมันขึ้นเนินเยอะไหมป้า
ใช่
มันจะมีขึ้นเนินนิดนึงค่ะทางภูเขานิดนึง
อ๋อ
จักรยาน
ใช่
ตอนนี้นะครับเราจะมาเอาจักรยานก่อนนะฮะ น้องบอกว่า <laughs> มี4คันน้องชื่ออะไรครับ
ปูเป้
น้องปูเป้นะครับจะเป็นไกด์นำพวกเราปั่นจักรยานไปเที่ยวกัน คนละคันหรือว่ายังไงยางแบนหรือเปล่า <laughs> ยางมัน
ยางแบนเลยอ่ะ
เดี๋ยวน้องพาไปคนละคันเลยมันต้องขึ้นเขาไง
เว้ยมึงอะจักรยานสีแดง
เราออกไปถึงบ้านไม่ถึงบ้านคือ แหกโค้งใช่ไหม ไป จอดตรงเนินพอดี <laughs> ขึ้นยาก ปั่นกลับบ้านเลยได้ไหม กลับบ้านที่พักเราอะ โอ้โห
ที่มาของตุ๊กตาคือเด็กในสมัยก่อนเราเนี่ยเขาจะไม่มีนมดื่มเพื่อเพิ่มความสูง ก็เลยเพิ่มความสูงกันในการโหนบาร์ แทนการดื่มนมของเด็กสมัยนี้จะเป็นการยืดตัวของเด็กสมัยก่อน คือเด็กที่อยากสูงเนี่ยจะไปโหนบาสที่วัดเพราะหลวงตาเนี่ยจะทำบาสให้โหนที่วัดส่วนนี้จะเป็นมันจะแตกต่างกันเพราะตรงเนี้ยมันจะหนัก มันจะเล่นเป็นท่าได้นะคะ คือถ้าเราบีบ ถ้าแบบแรงเกินมันก็จะตีลังกา แต่ถ้าแบบเราแรงพอมีน้ำหนักแบบแรงแรงนิดนึงแบบให้ขามันพาดอะค่ะ มันจะเล่นเป็นท่าได้แบบขาพาด ขาพาด
ตอนเด็กๆไม่เคยเล่นนะเด็ก
ถ้าเราบีบแบบเบาๆถ้าแบบบีบให้มันจะแบบขามันจะพาดไว้
อ๋อ ไปพูดไปพูด
ไปปอนอยากเล่นไหม
เขาก็ทำขายด้วย
ถ้าเป็นนั่งเลยอีแท็กก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ยพี่ยิงแม่นด้วยอ่ะ อันนี้เอา2 อันได้ไหม
ก็ได้ค่ะเกียนก็ได้เล่นหลายคนได้ ก็เป้าข้างบน
เอออย่างนั้นไง
วิเฉียดอยู่นะ
ไหนบอกแม่น
วอร์มก่อน
โอ้ ยิงข้างบนหรือข้างล่างเนี่ย
ยิงข้างบนข้างล่างก็ได้
ใครจะถูก
ถ่ายว่าเอาถ่าย
เฮ้ยเฮ้ย
ตูแม่ก็ปล่อย
ไอ้ยถูกกันคนละลูกแล้วใช่ไหม
นี่คนละลูกแล้วเสมอเสมอ
อันนี้ 1-1
เสมอเสมอ
อุ้ยมีนุคุงถูกลูกที่สอง
ไอ้คนละสองสามแล้ว ข้างล่างข้างล่างยังไม่โดนเลย
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยยิงบ้างไหม พี่ยิงถูกทุกลูกเลยเนี่ย
โอ้โห ขี้โม้ว่ะ
อันนี้ <laughs> ผู้หญิงมากครับ
ไหน
ดูครับ
มันไม่ได้นั่ง
มีการหลับตาข้างนึงด้วยนะ ผู้หญิงเป็นปะนะ
ทำไมมันอ่อนจัง
แล้วจะหมดแล้ว เห็นนะฮะเป็น
หน้ามันไม่โดนอ่ะ
วีดวีดเมื่อกี้วีดเลย
อะไรที่เรียกว่าหวิด
พี่เป็นเป้าเนี่ย เฮ้ยมันยิงกลางมือมายิง
โอ้โห อันนั้นไม่ใช่เป้า
เอาคนไปยืนเป็นเป้าที่หนู
อะไร <laughs>
เดี๋ยวจะส่งป๋าไปเนี่ย
โอ้โห ยิงอะไรวันนู้นน่ะ
ว่ามันไม่โดนว่ะ
นี่ฮะ
นี่ไปยืนเป็นเป้าให้ยิงให้ถูกนะ
ยิงได้เลยครับ
ยิงได้เลยเหรอ
ครับแต่อย่าโดนหัวคน
อ้าวเอาคนข้างหน้าใช่ไหมถ้าถูกคนนั้นก็บอกให้ป้ายิงนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ
ของหลานสาว
อันนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไรครับ
บ้านอาชีค่ะ
บ้านอาชิ
เป็นชื่อของหลานสาวยายเสงี่ยมเฉยๆอะค่ะยายเสงี่ยมนี้ก็คือคนก่อตั้งกิจกรรมในหมู่บ้าน
อ๋อ บ้านอาชีนะครับ บ้านหลังนี้ก็เปิดให้มาพักได้นะครับ แต่วันนี้น่าจะมีคนมาพักแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับ เรามาถึงที่สุดท้ายนะครับ ที่จะมาถ่ายรูปในวันนี้ น้องก็บอกเดินไปอีก200 เมตรนะครับ แล้วก็จะเจอ วิวที่ถ่ายรูป สังเกตน้องนี่เดินชิวมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ไฮไลท์หรือว่าจุดถ่ายรูปที่นี่เป็นทุ่งนานะครับ ที่มีสะพานไม้ไผ่ โอ้สวยมากนะครับ คือเขียวแล้วเพราะตอนนี้พระอาทิตย์ตกพอดีนะครับ ที่บ้านไม่มีสะพานไม้แต่ข้าวดีมากเลยเนาะ คือข้าวนี่แบบดีมากครับทุกคน
ชันมาก
ระวังนะน้ำหนักเยอะ <laughs> น้ำหนักเยอะหักนะ
ดูหน้าดิ
โอ้ยอย่ามากระจุกตรงนี้ <laughs> ตอนนี้นะฮะ ครับผมขอไปก่อนนะครับ
จ้ะครับวัยรุ่นไป ยายตาม ถ้าเชิญยายหล่นไหลก็จะเปลี่ยน
<laughs> แคปเอา มา ถ่ายที่4คนเนี่ย
อ่ะ4 คน
เราก็ถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเก็บบรรยากาศให้ดูเฉยๆนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายเยอะนะ แต่เก็บบรรยากาศเท่านั้นแหละ ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่พักกันดีกว่าทุกคน